เดี๋ยววันนี้จะมาไลฟ์รัฐบาลนะครับ งวดที่แล้วรัฐบาลนะครับเลขเด่น4ตัวนะครับมา1ตัวนี้โอ้โห มาครบเลยนะครับ วันนี้เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนจ้ะ งวดที่แล้วใครถูกรัฐบาลก็ดีใจด้วยนะครับงวดนี้ใครที่รอเลขเด่น4ตัวมา1ตัวนะครับวันนี้ก็จะมาให้เลขเด่น4ตัวมา1ตัวนะครับแล้วก็ จะเปรยๆเลขให้ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับแต่ว่า รอบนี้จะไม่เขียนแล้วนะ <laughs> เพราะเวลาเขียนนะเลขชอบหลบนะงวดที่แล้วให้ไปซื้อลอตเตอรี่77ก็ออกไป78นะเลขชอบหลบเพราะฉะนั้นงวดนี้ไม่เขียนพูดในไลฟ์สดนี่แหละครับใครได้ยินก็ไปซื้อใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เพราะว่า หลบมาหลายงวดแล้วนะครับสังเกตมาให้29ออก30ให้77ออก78เพราะฉะนั้นงวดนี้ พูดปากเปล่าเอานะครับเพราะว่า หลบเขาชอบหลบนะครับงวดที่แล้วให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่เน้นเบิ้ล77นะครับมันก็ออก78นะครับแต่ก็ งวดที่แล้วก็มีคนถูกอยู่นะครับ มีคนถูกแล้วก็เสียดายนะครับงวดที่แล้วสายด่วนให้477นะครับเม็ดเดียวให้178นะครับแต่ก็มีคนถูกนะครับเอาไว้ตัดเล่นได้78นะครับงวดที่แล้วรัฐบาลไทยก็ถือว่า ทำผลงานได้ดีนะครับ ก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับก็ ดวงเริ่มเปิดแล้วนะครับหลังจากที่ เจอ เขาเรียกนะ มรสุมนะครับเจอมรสุมเจอ คลื่นใหญ่กลางทะเลนะครับช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่กลับมาปังแล้วนะครับกลับมาดีกว่าเดิมแล้วนะครับสำหรับ ดวงคนเราก็มีขึ้นมีลงนะครับเพราะว่า ตอนนี้บอกเลยว่าดวงเริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวแง้มให้ดูลอตเตอรี่ที่ไปซื้อมานะ งวดนี้ยังซื้อแต่ในแอปนะ ผมซื้อในแอปครับ เรามาดูกันนะ แล้วก็แม่ๆคนไหนพี่ๆคนไหนโอ้400คนดูแล้วปาดเบื้องหลายแท้สวัสดีครับ เรามาดูนะขนมไทยเนี่ยออกมา2งวดแล้วนะครับ ถ้าเราดูนะถ้าใครวิเคราะห์ตามนะขนมไทยออกมา2งวดแล้วนะครับซึ่งงวดที่แล้วนะครับเลขออกตัวนี้ ออก78ไปแล้วนะครับแล้วเลขล่างออก19นะทั้งไปทั้งกลับนะครับ อันนี้ไม่เขียนนะเพราะว่า รู้อยู่นะมันไปทั้งไปทั้งกลับนะครับแล้วงวดก่อนหน้านั้นนะครับขนมไทยนะ ออก67ล่างนะครับแล้วก็ออก28บนงวดนี้จะมาเลขในนี้อีกหรือเปล่านะครับ ลองวิเคราะห์ลองใครลองแคปแล้วก็ลองไป วิเคราะห์ดูนะครับ มันจะออกเลขพี่น้องกับ10แต้มมา2งวดแล้วนะครับ28คือเลข10แต้มบวกกันได้10นะครับนี่คือเลขบวกกันได้10อันนี้คือเลขพี่น้องคือเลขที่มันอยู่ติดกันเห็นไหมครับงวดนี้รัฐบาลงวดที่แล้วออก78ออก67ออก78มันจะเรียงไหมจ๊ะ แม่แม่ <coughs> งวดนี้จะออก89ไหมไม่รู้ ผมไม่รู้นะอันนี้คาดเดาเฉยๆเพราะว่ามันเรียงมาเห็นไหมครับมันเรียงมา67 78มันจะออก89ไหมงวดนี้จะออก89ไหม อันนี้ไม่รู้นะครับแค่คาดเดานะผมคาดเดาซื่อๆเด้อ จะ ออก งวด นี้ไหม มันจะออกไหมครับ9889เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกไม่ออกแล้ว10แต้มเนี่ยงวดเนี้ยมันเหลืออยู่3ตัวจะมี37 46แล้วก็55มันจะออกงวดนี้ไหมหรือว่ามันจะยกมันจะหรือว่ามันจะไม่มาชุดนี้มันจะออกชุดอื่น ลองทำความเข้าใจนะมันออก67แล้วมันก็ออก78งวดนี้มันจะออก89ไหมหรือว่ามันจะออก01 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 9 0หรือมันจะออกชุดใหม่เลย แต่ผมว่า89สวยนะงวดนี้ สวัสดีแม่ๆทุกคน89นี่คือเป็นเลขสวยเลยแหละ เป็นเลขสวยเลยแหละแม่ ทีนี้ ก็คืออันนี้คือวิเคราะห์ให้ดูว่ามันจะมาหรือเปล่า89แล้ว3เนี่ยอีก3หางหรือว่ามันจะวนในนี้แล้วงวดนี้มันจะเบิ้ลไหม เราอันเนี้ยคืองวดที่แล้วไม่เบิ้ลมาแบบนี้2งวดแล้วครับแล้วหวยออกวันเสาร์ คือ เลขออกวันเสาร์นะครับ เอาแล้วมาดูสูตรนี้ สูตรนี้นะ ก็คืองวดที่แล้วอ่ะเราชนะหวยสัญจรนะครับสายด่วนเราให้477คือเสียดายมากหลบ7กับ1งวดนี้เด้งบนล่างนะครับฟัน7ก็เข้า91ด้วยแต่เขาบางคนบอกว่าซื้อไม่ได้เป็นเลขอั้นผมก็ไม่รู้ว่ารู้คือการเลขอะไร แล้วก็เม็ดเดียวให้178ก็ใกล้แตก3ตัวแล้วนะครับแต่ว่าที่มันน่าตกใจก็คือสูตรนี้นะครับก็คือเลข4ตัวมา1ตัวมันมาครบเลยนะครับ1มันออก91ล่าง7 4 8นี่มันมา3ตัวเลยนะครับละผมเชื่อว่าหลายๆคนคงรอเลข4ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไปจับวินให้มันแตก3ตัว แต่งวดนี้ถ้าเปยๆนะถ้าผมดูจากตัวเลขนะ เลขออกวันเสาร์นะแม่กำลังวันมี1มี5แล้วก็มี8 1 5แล้วก็8นะครับมาดู เรามาย้อนดูตรงนี้อีก เขียนตรงนี้เลยนะ สีมงคลคือสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้านะครับ เลข กำลังวัน เสาร์1 5แล้วก็8ทีเนี้ย อันนี้คือวิเคราะห์ให้ดูเฉยๆนะถ้าเราจะเน้นเลขกำลังวัน ถ้าสมมุติว่ามันมาในนี้ ตัวไหนล่ะที่มีบ้าง ก็จะมี2ตัวนี้ ถูกไหมแล้วก็2ตัวนี้เพราะมี1แล้วมี5 1แล้วก็มี5ส่วนด้านฝั่งนี้ครับ ก็จะมีแค่ตัวเดียวก็คือ55งวดนี้จะออกเบิ้ล55ไหมหรือว่างวดนี้จะออก01 12 45แล้วก็56อันนี้ไม่รู้นะครับเพราะว่าอันนี้อ้างอิงจากเลขกำลังวัน1 5แล้วก็8นะครับสวัสดี457คนดูคนเบื้องหลาย <laughs> คนเบื้องหลายนี่ก็ตื่นเต้นนะ มีแล้วงวดนี้นะ บอกเลยว่า ยังไงเลขที่ผมได้มา4ตัวเนี้ยยังไงก็มาอีกแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมาครบหรือเปล่าสำหรับงวดนี้ แม่คนที่บอกมี7มี2 <coughs> ก็ลองจับใส่ดูนะครับ แต่ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าหวยลาวนะ หยุดได้หยุดก่อนนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าหวยลาวออกแปลกๆนะครับช่วงนี้ ตั้งแต่งวดที่เบิ้ลมา33นะครับแล้วก็ สังเกตนะเดี๋ยวนี้หวยลาวจะออกเบิ้ล แล้วก็998แล้วก็99นะครับงวดที่แล้วเนี่ยเมื่อวานเนี้ยออกมาได้ยังไงอะ1717ออกมาตัวเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นหวยลาวอ่ะเบาๆหรือว่างดไปก่อนนะครับ มันแป่งๆทะแม่งทะแม่งบอกไม่ถูกนะครับคือ มีความรู้สึกแบบไม่รู้นะครับพูด นั่นแหละพูดได้ไหมพี่จี้ <laughs> ไม่พูดดีกว่านะครับคือมันมีความรู้สึกแปลกๆนะครับคือ ถ้าเป็นคนสังเกตอ่ะมันจะออกเลขแปลกมาหลายงวดแล้วนะครับแล้วก็ งวดหน้าเนี่ยพรุ่งนี้ ออกวันพระด้วย ผมก็ไม่ทราบว่ามันจะออกแบบไหนอีกนะครับเพราะฉะนั้น เบาได้เบาสำหรับหวยลาว <laughs> เบาได้เบานะครับช่วงนี้เพราะว่า ผมก็ จือคือกันละไปว่าถือคือกันละออกจากเสีย <laughs> ออกจากเสียก็ไปว่าถือคือกันละเนี่ยอันนี้คืองวดที่แล้วเห็นไหมคือผมมั่นใจว่า47เนี่ยแล้วผมสั่งอัดเบิ้ล77แล้วผมให้477 477มาจากไหนมันเป็นเลขที่มันเห็นเข้ามาในนิมิต มันคือมันเข้ามาของมันเองนะครับ มัน จะเข้ามาของมันเอง แล้วทีเนี้ย เสียดาย แต่ถามว่ามีคนถูกไหมก็มีคนถูกนะ เพราะว่าเอาไปซื้อขึ้นซื้อลงลดแต้มเพิ่มแต้มก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่า ผมซื้อโดนเลย477เพราะผมมักมากแข่ง งวดนี้นะ แล้วก็นี่งวดที่แล้ว ให้ซื้อเบิ้ล77มันออก78งวดนี้ลอตเตอรี่คือเลขที่ผมชอบนะงวดนี้ผมไปเปยก่อนนะ อันนี้ยังไม่ได้ดูตามตรงตามศูนย์นะ แต่งวดนี้ เลขออกวันเสาร์ กำลังวันมี1มี5แล้วก็มี8ครับ ถ้าบอกให้ไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยคนจะไปซื้อกันตึมเลยเชื่อไหม อ่ะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วครับสวัสดี478คนดูใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่า ปู่ให้รวยมาครับแล้วผมจะให้เลขเด่น4ตัว แคป แล้วจะให้ ผมจะบอกลอตเตอรี่ที่ผมซื้อนี่ผมซื้อไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะให้ถ่ายรูป แคปไว้ไปซื้อตามได้ เพราะ ช่วงนี้ถูกลอตเตอรี่บ่อยนะครับ เวลาซื้อหลายบ่ถือเวลาซื้อน้อยถือ ครับขนมไทยงวดนี้วันออกวันเสาร์นะครับเลขเด่นมี0915นะครับใครอยากจับวินก็จับเลยนะครับเผื่อจะแตก3ตัวเหมือนงวดที่แล้วนะครับ0915นะครับมา1ตัวล้านเปอร์เซ็นต์หวยออกวันเสาร์นะครับต่อไปจะให้ดูลอตเตอรี่งวดนี้นะคือไม่ได้คำนวณยังไม่ได้คำนวณยังไม่อะไรแต่งวดนี้นะครับ เลขที่ผมชอบนะอยากให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ15แล้วก็18อ่ะนี่ครับงวดนี้ลอตเตอรี่ครับ งวดนี้ลอตเตอรี่นะ18นะครับอย่างที่ผมบอก18 15นะครับ18 15 95นะครับที่ผมซื้อไว้แค่นี้นะครับ18 15 95นะครับซื้อไว้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ใครอยากจะซื้อไว้ก็ซื้อไว้เอาไว้ลุ้นนะครับก็คือ98แล้วก็89นะครับ โอเควันนี้ผมขอให้แม่ๆทุกท่านโชคดีใครดูไม่ทันดูย้อนหลังนะครับใครอยากไปร่วมบุญก็วางแผนนะครับยังเหลืออีกหลายเดือนอยู่นะครับก็เดือนวันที่12พฤศจิกายนนะครับผมจะเป็นเจ้าภาพ ตอนนี้ <laughs> ยังไม่รู้จะต้องขึ้นบนเวทีด้วยนะครับไม่รู้ซิว่าจังไหน <laughs> อายคือกันไหมเวทีใหญ่นะเวทีหมอลำนะ <laughs> ไม่รู้ซิว่าจังไหนโอเคนะครับไผมากระซื้อไผบ่มากระตามงวดเมื่อนี้ขอ ให้ปังๆเด้องวดนี้นะสีมงคลคือสีนี่แหละสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้าหวยออกวันเสาร์กำลังวันมี1 5 8นะครับเลขเด่น4โตมาโต1มี0 9 1 5ไผมากระซื้อเด้องวดนี้ ซ้ำนี่ละขอให้โชคดีเด้อมันๆขอให้ปังๆรักทุกคนนะครับสวัสดีจ้า